ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Level99 Channel นะฮะ ก็อยู่กันอีกครั้งในเกม One Piece Fighting Path กันเช่นเคยนะฮะ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปทำ quest ม่วงอีก3 quest นะฮะที่เหลืออยู่ของทางเกาะ Water 7 นะครับ นี่ฮะ เหลืออีก3 quest นะ ก็ใครที่ยังไม่เปิดนะฮะ ก็ลง ผจญภัยบทที่ 25 ก่อนนะฮะ ให้เจอกราฟก่อนนะครับ ถึงจะเปิดให้ทำต่อได้ ก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ก็เดี๋ยวไปเริ่มที่ quest แรกนะครับ เปิดแผนที่เลยนะครับ เลือกไปที่เมืองที่ 2 ของ Water 7 นะครับ กด warp ไปเลยฮะ เนี่ยพอเรามาถึงนะครับ เห็นมันจะมี quest ม่วงๆตรงนี้นะฮะ คุยกับเขาเลยนะครับ พอคุยเสร็จนะฮะ ก็ จะเกิดอีเวนต์ เป็น cutscene หรือเปล่าเขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจ แต่คุยเสร็จก็เป็นอันจบ quest นะครับสำหรับ quest นี้ง่ายๆ โอเคครับผมต่อไปนะฮะ เหลือ quest หาสมบัติกับ quest ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ quest ต่อสู้ก่อนนะฮะ ก็ให้เราเปิดแผนที่นะครับ ก็ให้เลือกไปที่นะฮะเมืองที่เป็นอะไรนะคฤหาสน์นะฮะ คฤหาสน์ของไอเบิร์กนะครับ ก็พอมาถึงนะฮะให้วิ่งขึ้นไปหาไอเบิร์กที่คฤหาสน์นะครับ นี่เห็นไหมจะมี quest ม่วงอยู่ตรงนี้นะครับ กด นี่นะฮะตรงนี้นะครับ ตามแผนที่ตรงนี้เลยนะครับก็ทำการคุยกับเขารับ quest มาเลยนะครับ เขาจะให้เราไปที่แฟรงกี้เฮาส์นะฮะ เราก็เปิดแผนที่มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ แฟรงกี้เฮาส์นะฮะ แล้วก็วิ่งไปเลย ก็พอมาถึงนะครับ ให้วิ่งลงไปทางด้านล่างครับ ด้านล่างเลยนะฮะ ด้านล่างทางขวานะครับ จะเจอแก๊ง แฟรงกี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ ทำการคุยเลยครับ เขาก็จะให้เราต่อสู้นะครับ กับพวกโจรสลัดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเคครับผมหลังจากสู้เสร็จนะฮะ ต่อไป ไปไหนต่อ <laughs> อันนี้เราก็กลับไปส่ง quest ที่ตะลุงไอเบิร์กอีกทีนึงครับ ก็เป็นอันจบ quest ละ นี่ฮะมาแล้ว อะไรขาวๆ อะไรขาวๆ โอ้ช่างมัน <laughs> โอเคนะครับก็คุยเสร็จก็เป็นอันจบ quest นะครับสำหรับ quest ต่อสู้ อันสุดท้าย ต่อไปนะครับเดี๋ยวเหลืออีก quest หนึ่งก็ ไปหาสมบัติกันนะครับ เปิดแผนที่เลยนะครับเลือกไปที่เมืองที่4นะครับของ Water 7นะฮะให้จิ้มไปทางมุมซ้าย นี่ฮะเห็นไหมเมื่อกี้ นี่ฮะ NPC จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูนะ นี่เลยตรงลูกศรนะครับ โอเคกดรับ quest เลยครับ โอเครับ quest เสร็จแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เมืองเดิมนะครับให้เปิดแผนที่แล้วก็จิ้มไปทางด้านขวานะฮะ ตรงไอ้ที่ทางจะเข้าไปสถานีรถไฟนะครับจะอยู่ตรงป้ายตรงนี้นะครับ นี่ กดสำรวจเลย โอเคนะครับได้รับของแล้วนะครับก็ ต่อไปนะครับก็เปิดแผนที่ไปเหมือนเดิมนะฮะไปหาตาลุงไอเบิร์กอีกทีหนึ่งนะครับที่บ้านของเขา นะครับ แต่นี้เราไม่ได้คุยกับลุงไอเบิร์กนะให้เข้าไปในบ้านเลยนะครับในคฤหาสน์ โอเค นี่ฮะ แล้วเข้ามาเก็บของตรงเตียงตรงนี้ เก็บของหรือเบาะแสหรืออะไรสักอย่างนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะไปไหนต่อ โอเคนะครับก็เปิดแผนที่นะฮะแล้วก็เลือกไปที่เมืองต่อจากเนี้ยอีกเมืองหนึ่งนะครับให้จิ้มไปตรงท่าเรือ น่าจะไปให้เราหาสมบัติอีกอันหนึ่งหรือเปล่าสมบัติหรือเบาะแสอะไรสักอย่างนะฮะช่างมัน นี่ฮะพอเรามาถึงตรงนี้นะครับเห็นไหมจะมีแสงอยู่ทางขวานี่ตรงนี้ นี่นะฮะตรงนี้นะครับ โอเคก็เปิดแผนที่ไปนะครับไปที่เมืองที่เรารับ quest มานะฮะ ตัว NPC ตัวเดิมที่เรารับ quest มาเลยนะครับส่งให้เขาก็เป็นอันจบ quest แล้วครับ กดส่งไปเลย นี่เรียบร้อยนะฮะ 100% เต็มนะครับสำหรับเกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับ โอเค อันนี้ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีได้อะไรมาเลย อ๋อ ได้อันนี้มาอันเดียว โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครติดอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ จะได้ หาวิธีแก้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่จะมี quest ม่วงของเกาะตุลาการนะฮะ ก็ยังไม่เปิดอีกเหมือนเดิม นะครับ ก็รออัปเดตไม่รู้จะมาตอนไหนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ